กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ สี่ หรือว่าช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ คือช่วงของ Bus and Truck Buyer Guide นั่นเอง ก็สำหรับช่วง Bus and Truck Buyer Guide นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปทราบถึงรายละเอียดเทคโนโลยีต่างๆ
อ่าใช่แล้ว
นั่นเองนะฮะที่เกี่ยวกับวงการขนส่งบ้านเรานั่นเอง และสำหรับ
และสำหรับสัปดาห์นี้อ่าแพรจะพาไปเอ่อรู้จักกับ
วันนี้ อ่า
GPS
ครับผม
นะคะ ซึ่งตอนนี้นี่ก็มีความสำคัญกับวงการขนส่งบ้านเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาจากบริษัท ดี ที ซี Enterprise จำกัดเกี่ยวกับเรื่องของระบบติดตามรถยนต์หรือว่า GPS นั่นเองแล้วก็มีหลากหลายจากทาง
อืม
ดี ที ซี เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายการใช้งานนะคะ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยแพรก็จะพาไปพูดคุยกับคุณกษิติ นิลรัตน์นะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจของบริษัท ดี ที ซี Enterprise จำกัดไปฟังกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของ ดี ที ซี Enterprise นี่กำลังมาแรงแน่นอนที่สุดเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะแพรก็มาอยู่กับคุณอสิตินินรัตน์นะคะ หรือว่าพี่โมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพรครับ
พี่โมคะวันนี้พี่โมมีอะไรจะมานำเสนอคุณผู้ชมกับแพรบ้างคะ
ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
โอ้โห
ที่ขนมาหมดบริษัทฮะก็มีหลายตัวนะครับ
มาเพียบนะคะมาเต็มกันเลยทีเดียวไหนมีอะไรบ้าง
ครับก็คือธุรกิจหลักของที่บริษัทนะครับ
ค่ะ
อ่าเราเริ่มต้นธุรกิจจากในเรื่องของการระบบติดตามรถยนต์ผ่านดาวเทียมจีพี
อืมค่ะ
เอส นะครับแล้วก็มีการรายงานผลแบบ real time
ไม่ได้ทำก็เรียกว่าวินาทีต่อวินาทีแบบนี้อือหือ
วินาทีต่อวินาทีครับใช่ครับซึ่งอุปกรณ์ตัวชุดมาตรฐานของเราก็คือเป็นตัว
ค่ะ
GPS tracking นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งโมเดลที่เป็นโมเดลมาตรฐาน
อ๋อ
นะครับเหมาะสำหรับรถอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นโมเดลประหยัดนะครับแล้วก็เป็นโมเดลที่เป็นสำหรับรถส่วนบุคคล
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกๆรถทุกประเภทเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เพื่อที่จะให้เข้ากับกฎหมายของกรมการขนส่งทางบก
ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังจะเข้ามานะมีผลบังคับใช้เกี่ยวกับเรื่องรถขนส่ง
อืม ค่ะ
ที่จะต้องติดอุปกรณ์ติดตามรถยนต์แทบจะทุกคันนะครับ
ค่ะ
ก็อุปกรณ์ของทางบริษัทเนี่ยรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วง
ค่ะ
นะครับที่เป็น option เสริมได้หลายหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวหลังเนี่ยนะครับจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอล
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็คือเป็นตัวนี้เลย
นะครับ ใช่ครับเป็นเรือนเรือนไมล์ดิจิตอลซึ่งตัวนี้จะแสดงผลเลยชัดเจนเลยว่า
ค่ะ
เอ่อรถวิ่งไปที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับและมีการแจ้งเตือนคืนขับที่ความเร็วเกินเกินกว่าเอ่อ
อ ม กำหนดที่กำหนด
ความเร็วที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ
อืม ค่ะ แต่เพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็คือสมมติว่าคนขับขับรถเกินเราสามารถที่จะเตือนได้ทันทีเลย
ใช่ครับก็จริงๆแล้วตัวอุปกรณ์ก็จะส่งเสียงเตือนมาเรียบร้อยแล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังส่งมาเป็น
โอ้โห
report เก็บไว้ที่ที่ศูนย์บังคับการด้วย
อืม คือนอกจากจะเป็นการเตือนแล้วมี report ด้วยเก็บไว้ด้วย
ใช่
ก็เรียกได้ว่า
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าความประหยัดเอ้ยความปลอดภัย
ใช่ครับ
มาก่อนอันดับแรกอย่างแน่นอนที่สุดอืม
แน่นอนครับ แน่นอนครับและนอกจากนั้นแล้วครับก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับรวมไปจนถึงอ่าอุณหภูมิของห้องโดยสาร
ค่ะ
อันนี้ก็จะเหมาะมากนะครับรวมไปถึงเอ่อชั่วโมงการทำงานนะครับเป็นตัวนี้
อืมก็คือจะเป็นตัวนี้เลย
ใช่ครับมาหมดเลยครับจะมีทั้งอุณหภูมิสองตัวนะครับและรวมไปถึงชั่วโมงการทำงานด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาะมากเกี่ยวกับการเอ่อบำรุงแล้วก็ดูแลรักษา
นี่ ค่ะ อืม อืม
นะครับรถยนต์นะครับ
เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกๆอย่างเลยทีเดียวทั้งอุณหภูมิความเร็วอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับก็คืออย่างเอ่ออย่างรถรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ย
ทั้งหมดเลย ค่ะ
ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ความร้อนมันเกินแล้วก็จะต้องมานั่งซ่อมเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ย
อ๋อ
ต้นทุนเนี่ยมันเป็นแสนบาทซึ่งลงทุนตรงนี้เนี่ยเอ่อหลักหมื่นเท่านั้นเองก็สามารถที่จะป้องกันในลักษณะที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
preventive maintenance ได้เลยครับน้องแพร
ค่ะ โห ปลอดภัยด้วย ประหยัดด้วย
ปลอดภัยไร้กังวลครับและนอกจากนั้นแล้วครับในส่วนของเรื่องของความปลอดภัย
อือหือ ค่ะ
นะครับเรายังมีในส่วนของอ่าตัวเป็นตัวอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงออกมาเป็น
ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เลย
รายงานส่งรายงานแบบวินาทีต่อวินาที
ค่ะ เป็น real time เลย
ตัวนี้เป็นตัววิเคราะห์อ่าจะช่วยได้มากในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุครับ
อืม
อย่างเช่นว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะสามารถทราบได้เลยว่าเอ่อคนขับเนี่ยนะครับเหยียบเบรกหรือเปล่า
อ๋อ
เหยียบครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่มีฝนตกถนนลื่นเปิดที่ปัดน้ำฝนไหมเปิดไฟหน้าไหมในกรณีที่เป็นเวลากลางคืน
โอ้โห นี่ได้ทุกอย่างเลยอยู่ในเครื่องนี้
ใช่ครับแล้วสวิตช์เปิดใช่สวิตช์เปิดเหยียบไฟเบรกแล้วไฟเบรกติดหรือเปล่า
โอ้โห
ตรงนี้คือจะเป็นตัววิเคราะห์เลยว่าเอ่อคนขับเนี่ยแล้วก็สภาพของรถยนต์ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร
ค่ะ มาแบบจัดเต็มมากนะคะสินค้าจาก
ครับ
ดี ที เอส Enterprise
ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ เป็นยังไงล่ะคะ สินค้าของ ดี ที ซี Enterprise นะคะ เรียกได้ว่าประทับใจนะคะ มากๆเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของยนตกรรมความปลอดภัยเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะพี่โมคะ
ก็บริษัท ดี ที ซี Enterprise นะครับอ่าเบอร์นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เก้า สี่ เก้า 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 นะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ที ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โมมากๆเลยสำหรับการแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่
ยินดีครับ
น่าจะเป็นตัวสำ- เอ่อ ตัวช่วยสำคัญนะคะ ในการในวงการของการขนส่งบ้านเราในอนาคตนะคะขอบคุณพี่โมมากค่ะ
ครับก็ ครับขอบคุณครับ
ก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะต้องยอมรับว่าจากสินค้าจาก
ครับผม
ดี ที ซี Enterprise เนี่ยมีเขาเรียกหลากหลายแล้วก็มีประโยชน์ที่แบบว่าอาจจะเป็นความแตกต่างจาก
ประโยชน์หลากหลายนะฮะ
GPS ทั่วไป ซึ่งก็ท่านผู้ชมหากสนใจก็สามารถที่จะติดต่อไปได้นะคะ
อืม
ทางบริษัท ดี ที ซี Enterprise จำกัดนั่นเองค่ะ แต่ว่าสำหรับในช่วง Bus and Truck Buyer Guide ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าพี่หมอมีอะไรที่พิเศษที่สุดมานำเสนอด้วย
ครับผม ก็สำหรับในช่วงท้ายรายการนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะ พาคุณผู้ชมนะฮะไปในงาน Northern Motor Show ที่อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะฮะก็สำหรับสถานที่จัดงานคือของสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนั่นเอง
อ่า ค่ะ อ่าแน่นอนที่สุดแล้วก็ที่เห็นพี่หมอนหน้าตาแบบนี้ตาบวมแบบนี้ขอบตาค้ำแบบนี้ไปงานนี้มาเลยโดยเฉพาะเลย <laughs> ไปงานแบบนี้เพื่อคุณผู้ชมเลยหน้าตาก็เลยอาจจะดูสู้ผอมอะไรอย่างงี้
ครับผมก็เดี๋ยวเราอธิบายคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะในเรื่องของ
ค่ะ
Northern Motor Show เนี่ยต้องบอกนิดนึงอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Motor Show ครั้งยิ่งใหญ่มากนะฮะก็สำหรับทางภาคเหนือนั่นเอง
ค่ะ
ก็สำหรับในงานนี้ก็จะมีอะไรที่คล้ายๆกับในงาน Bus and Truck นะฮะแต่ว่าอาจจะลดขนาดลงนิดนึงเพราะว่าทางรถแต่ละค่ายก็มีนะมีมาเยอะเหมือนกันพอสมควรเลยนะฮะทั้งรถจีนนะครับรถยุโรปนะฮะอย่างอาร์วันโวหรืออย่างแมนเนี่ยครับเขาก็มาร่วมออกบูธกันด้วย
ค่ะ อ่า มีมามีมาเหมือนกันอ่า ค่ะ มาร่วมรายการเหมือนกันอ่าแต่ก่อนที่จะไปชมภาพบรรยากาศภายในงานเนี่ยต้องทำตามสัญญากันก่อนเพราะว่าพี่หมอบอกว่าจะมีคำถามท้ายรายการให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน
ครับผม ครับผม ก็นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะครับในเรื่องของคำถามท้ายรายการนะฮะ
ห้า สี่ สาม สอง ปุ่ม
รถมินิทรัคจากบริษัท ที ซี ฉางอันประเทศไทยจำกัดได้รับมาตรฐานอะไร
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
รถมินิทรัคบริษัท ที ซี ฉางอันประเทศไทยจำกัดได้รับมาตรฐานอะไรนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะพิมพ์ บี ที หนึ่ง ยูโร สี่
อ่า
นะครับผมพิมพ์ บี ที สอง ยูโร แปด นะฮะ
แปด
ครับผม
สี่กับแปดอ่าไปแทงหวยงวดนี้กันนะคะ
ครับผม ก็นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งมาได้นะครับทาง เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองหนึ่งศูนย์สี่
ค่ะ
นะฮะก็สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมนะครับออกมาจากนอกสถานที่เล็กน้อยนะครับผมตอนนี้มาอยู่ที่อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับผมในงาน Northern Motor Show นะฮะแล้วก็งานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าห้าห้า นั่นเองนะครับของทางสมาคมขนส่งทางบกที่จัดขึ้นนะฮะแล้วก็มีผู้สนับสนุนหลักนะฮะอย่างทางบริษัทฟูโซทรัคประเทศไทยจำกัดนะฮะในเรื่องของ scope งานในงานนี้นะฮะ Northern Motor Show เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมภาพบรรยากาศนะฮะว่ามีบูธอะไรมาออกบ้างแล้วก็นะฮะพิธีกรสาวของเราก็แอบ หลบอยู่ในงานนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องแพรเขาอยู่ที่บูธอะไรกันนะครับเชิญเลยครับ ก็คุณผู้ชมครับสำหรับในงานนะฮะก็มีการเข้าร่วมออกบูธแล้วก็แสดงสินค้านะครับสำหรับด้านซ้ายของผมก็จะเป็นของทางคาสตอลนะฮะแล้วก็ด้านขวาจะเป็นของทางฮีโน่เขาแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับในของบูธฮีโน่เขาก็ได้นำตัว Expert ซี สาม นะฮะมาแสดงโชว์ให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจนะฮะได้ทราบถึงรายละเอียดต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ต่อไปนะครับผมข้างหน้าของผมก็จะเป็น ซูซูกิซูซูกิแครี่นะฮะเป็นบูธของ Suzuki Carry ซึ่งเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ ก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น บูธหน้าก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม ซี นะครับซึ่งเป็นรถบรรทุกนะฮะรถจีนค่ายใหม่แล้วก็เพิ่งจะมาทำตลาดด้วยนะฮะสำหรับในครั้งนี้ก็จะมีเรื่องของอะไหล่ไม่จะเป็นกระทะล้อนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของยางแล้วก็หัวลากจีนก็ร่วมมาร่วมแสดงบูธมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ ดับเบิลยู นะฮะ ดายุน นะครับผมไบเบนนะฮะ แล้วก็แซกแมนนั่นเองนะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผมยังหาพิธีกรสาวของผมยังไม่เจอเลยไม่รู้ไปแอบอยู่ไหนตัวก็ออกจะใหญ่โตนะฮะเดี๋ยวเราตามกันต่อไปนะฮะว่าน้องแพรเขาไปแอบอยู่บูธไหนเชิญผมมาเลยครับ เอาละผู้ชมรู้สึกว่าจะเจอ น้องแพรนะฮะแวบๆไปยืนทำอะไรอยู่ที่บูธ ที เอช ดี นั่นเองนะฮะนี่ไงฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวเราหยุดแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอะไรไม่เข้าพวกนะครับผมว่าตรงบูธ ที เอช ดี ตอนนี้เขามีแต่สาวๆหุ่นร่างเพรียวสวยสูงขาเรียวนะฮะแต่เราเจอแล้วครับนะฮะพิธีกรสาวของเราเนี่ยน้องแพร พอแล้วครับพอแล้วครับ
เอ้าพี่หมอ
เมื่อกี้สังเกตพี่สังเกตนานแล้วว่าเพราะว่าอะไรไม่เข้าพวก
อะไรคะ
เพราะว่าที่พี่เห็นเนี่ยมีแต่สาวๆที่สูงยาวขาเรียวเพรียวขาวแต่ที่พี่เห็นนี่มันไม่ใช่นะฮะนี่ที่ต้องบอกนิดนึง
อ่ะทำไมพี่หมอไปว่าพริตตี้เขาอย่างนั้นล่ะคะ
ฮะ
ทำไมพี่หมอไปว่าพริตตี้อย่างนั้นล่ะคะ
อะไรครับไม่ได้ว่าพิตตี้ครับว่าน้องแพรเนี่ย
แพ้เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
สวยสูงแขนขายาว
ไม่ใช่แล้วนะฮะคือทุกอย่างนะครับผมจำคำพูดผมไว้ว่าอะไรที่พูดไปตรงข้ามหมดเลยนะฮะ อ่า
แหมพี่หมอแล้วก็ไม่เคยเห็นความสำคัญของน้องนุ่งอะค่ะเห็นผู้หญิงอย่างนี้เดินไปเดินมาไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดินไปนู่นเดี๋ยวเดินไปนี่แล้วค่ะไม่สำคัญน้องนุ่งอ่ะ
ก็ต้องบอกนิดนึงก็โหของเขามาจัดกันเต็มเหลือเกินนะฮะสำหรับทำไมต้องมายืนอยู่บูธ
อ่า
ที เอช ดี ด้วย
แหมพี่หมอคะนี่ค่ะเดินมาตั้งไงนะคะเห็นอะไรมาเยอะแยะต้องมาหยุดที่บูธนี้นะคะกับ ที เอช ดี ยางดีโดนใจใช้แล้วรวยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะว่ามีกิจกรรมดีๆนะคะก็คือนี่เลยลุ้นเที่ยวทัวร์เกาหลีนะคะผ่านสามช่องทางก็คือโอนการ์ดเว็บนะคะอันดับที่หนึ่งก็คือโอนคือการโอนเงินสดค่ะชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะแล้วก็ชำระเงินผ่านทางเว็บไซต์นั่นเองแล้วก็สำหรับในกติกานะคะหรือว่ากฎระเบียบต่างๆเนี่ยก็ไปฟังกันเลยค่ะ
โอนการ์ดเว็บ อือหือ ที เอช ดี Auto Parts บริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางสำหรับรถบรรทุกเช่นยาง สิบจุดศูนย์ศูนย์ อาร์ สองสิบ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ยางตัน รถโฟล์คลิฟต์เช่นยาง แปดจุดสองห้า ถึง สิบห้า เจ็ดจุดศูนย์ ถึง สิบสอง รถตักขนาดใหญ่ได้แก่ยาง ยี่สิบจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า เป็นต้น และกระทะล้อรวมถึงอะไหล่รถบรรทุกอีกหลากหลายชนิด ปัจจุบันบริษัทเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของสินค้าหลากหลายยี่ห้อได้แก่ ยางรถบรรทุกซุปเปอร์ฮอค พรามเวล ยางตันสำหรับรถโฟล์คลิฟต์ยี่ห้อ X-Mile กระทะล้อรถบรรทุกยี่ห้อ Top U
กติกาของเราง่ายมากค่ะ ทุกยอดการชำระเงิน หนึ่งหมื่น บาท รับคูปอง หนึ่ง ใบ ลุ้นโชคผ่านช่องทางการชำระเงิน สาม ช่องทางคือ โอน การ์ด เว็บ หนึ่ง โอน ชำระผ่านการโอนเงินสด สอง การ์ด ชำระผ่านบัตรเครดิต สาม เว็บ ชำระผ่านทางเว็บไซต์ แต่ละช่องทางจะจับรางวัลเพียง หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง มูลค่ารางวัลละ แปดหมื่น บาท รวมมูลค่า สองแสนสี่หมื่น บาท จับฉลากวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในรายการ Bus and Truck ที วี พี เอส ไอ ช่อง หกสิบห้า เวลา สามทุ่มตรง โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่านั้นนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า เป็นยังไงกันบ้างคะพี่หมอคะเมื่อได้รับรู้กติกาแล้วนะคะก็อย่าลืมร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะๆนะคะ กับกิจกรรมทัวร์เกาหลีจากยาง ที เอช ดี ยางดีโดนใจใช้แล้วรวยนะคะ ซึ่งจะจับรางวัลกันการรายการ Bus and Truck ที วี ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้แล้วค่ะ
ก็เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วของในงาน Northern Motor Show นะฮะแต่ว่ายังมีสิ่งที่น่าสนใจนะฮะอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นรถต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาน้องแพรไปชมนิดนึงเพราะว่าน้องแพรยังไม่ได้ไม่ได้ดูอยู่หรือว่า
อ่า ค่ะ ใช่ดูแต่พริตตี้
ดูแต่พริตตี้อย่างเดียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเชิญตามผมเลยครับ ว้าวพริตตี้สวยมากเลย มากๆโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ ต้องบอกว่าเหนื่อยจริงๆนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เดินกันมาทั่วงานละนะฮะ
อ่าแน่นอนแล้วแพรก็ฝึกลีลาแบบว่าเผื่อจะเป็นพริตตี้กับเขาได้บ้างค่ะ
ต้องอย่างแรกนะครับน้องแพรต้องไปลดหุ่นก่อนนะฮะ
ค่ะ อ่าโอ้โหอันนั้นคือสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตนะเคยทำมาเลย
นะ ก็สำหรับสิ่งที่น่าสนใจวันนี้ก็ในบูธในค่ายแต่ละค่ายนะครับผมนะฮะเขาก็มีการแสดงโชว์อะไรมากมายนะครับเพื่อสร้างอ่าเราเรียกว่า
ค่ะ สีสันในงานแล้วก็เรียกคนดูด้วยนะคะ
สีสันในงานนั่นเอง ครับผมก็สำหรับในส่วนตรงนี้ก็จะมีทั้งรถหัวลาก เอฟ เอ ดับเบิลยู นะครับผมแล้วก็รถเพื่อการพาณิชย์อย่าง ฉางอันนั่นเองนะฮะแล้วก็มีรถโฟล์คลิฟต์แล้วก็มีรถซูบารุของ
อ่า
เอส ยู วี มาด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบูธของแมนนั่นเองก็
ซึ่งตอนนี้นี่กำลังมีกิจกรรมกันอยู่ด้วย
โอเค ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมสุดท้ายนะฮะจากทางค่ายบูธฟูโซ่เขาเพราะว่าจัดกันเต็มเหลือเกินเชิญเลยครับ
ค่ะ ไปดีกว่า
เอาละคุณผู้ชมครับเราก็ได้เดินทางนะฮะพาน้องแพรกับคุณผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมบูธในงาน Northern Motor Show นะฮะที่อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะฮะในครั้งนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ อ่า
ก็ต้องบอกว่าเป็นไงบ้างฮะที่พี่พาชมไม่ว่าจะเป็นรถหัวลากจีนหรือว่าค่ายยุโรปก็มาด้วยกัน
โอ้โห เรียกได้ว่าทุกค่ายนะคะจัดเต็มกันมากๆนะทั้งเรื่องของรถเองพริตตี้เองหรือว่ากิจกรรมต่างๆภายในบูธนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาจจะแบบว่าของฟูโซ่จะมีสาวน้อยตกน้ำมีอะไรยังไงซึ่งแบบว่าเรียกได้ว่าผู้ชมนะคะทั้งผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมที่เดินในที่นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวแล้วค่ะพี่หมอคะ
อ่า ก็ต้องบอกนั้นนิดนึงนะฮะก็หลังจากที่เราเดินตั้งแต่เมื่อกี้เดินมาไกลมากนะครับเพราะว่างาน
ใช่จากข้างหน้าเลย
ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเชียวแล้วก็เรามาจบที่บูธของทางฟูโซ่เขานะฮะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับผมสำหรับงานนี้เลยนะฮะเพราะว่าได้มีการมอบเงิน
ค่ะ
เรื่องของสนับสนุนของสมาคมขนส่งทางบกด้วยนะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้ว
แล้วก็ข้างหลังนี่ตอนนี้เขากำลังจัดกิจกรรม
ค่ะ อ่ะติดเชิงติดเชิงแบบได้ยินเสียงดนตรีกันแล้วก็แบบว่า
นะฮะ อาจจะแบบว่า Lady Dance กันนิดนึงนะฮะเพราะว่าวันนี้
ตอนนี้ อ่า พี่หมอก็เริ่มน้ำลายหกกำเดาไหลกันไป
จัดเต็มเลย นะฮะก็เดี๋ยวเอางี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมมาด้วยภาพบรรยากาศนะครับในงานนะฮะแล้วก็กิจกรรมของทางฟูโซ่เขาที่มีการ sexy dance หรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ